แม่งจะเอาของออกมา
สวัสดีครับผมก็พบกับรายการเราอีกแล้วนะฮะต้องอยู่เกมไหมครับเหมือนเดิมเพราะไม่รู้ไม่รู้จะเอาอะไร cast แล้วฮะ นะเกมไม่มีตังค์ซื้อนะ เว็บก็ไม่มีโหลด นะฮะเฮ้ยดินแรกก็มาเหรอ
เอามึงก็ถ่าย
ถ่ายดิแหม channel ผมจะไม่มีอะไรจะลงอยู่แล้ว ขนาดดีเจยังเอาลงเลย
อะไรเนี่ยยังไม่มี
อะไร
เอ้ยปาไปหา มันมีของแจกหรือเปล่านะเออเออ
นี่ไงนี่ไงของแจก
ไหน
นี่ไง นี่ไงทางนี้ แหม
มันแจกแค่เนี้ย
แค่นี้แหละ
มันไม่มีไม้มีอะไรแจกเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ถ้าเล่นหนึ่ง
แปลว่ากูต้องไปหาไม้เอาเองใช่ไหม
เล่นหนึ่งจุดเจ็ดเดี๋ยวผมพาเกียน
แปลว่ากูต้องไปหาไม้เอาใช่ไหม
พอดีว่ามี ถูกต้องพอดีผมมีมัดเอ็กเรย์หนึ่งจุดเจ็ดอ่ะ
ไปงั้นลุยกันเลย
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวทางออกทางไหนอ่ะ
เฮีย ไปกูกูไม่ไปกดชิปแม่งวิ่งอยู่แล้วมาเอาทางไหน
เออทางนี้ หาทางออกก่อนอ่ะสปาที่ผมก็ไม่เคยมา เออ
แล้วมึงพากูมาที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยผมตกแหมโดนมาทำไมนะ
เสียงไมค์มึงช็อตอีกแล้ว
ช็อตเหรอ ถ้าไม่ช็อตก็ขอโทษนะผมไม่รู้เป็นส้มติงอะไรนะฮะ เดี๋ยว ถามทางคนแถวนี้กันประตูวับ
เอามึงหายไปอ๋อ
ประตูวับอยู่ไหนอะ
เอามึงปีนขึ้นไปทำไม
ผมหาประตูวับไม่เจอ
เอานี่ไงหายช็อตละ ไม่มึงเหี้ยมากเลยไอ้เหี้ยตก
แหม่ ฮะโอ้พี่ มันไม่สะท้อนจะดีแล้วนะทุกครั้งที่สะท้อน
เนี่ยช็อตอีกแล้ว
ช็อตเหรอเออช่างมันเถอะ
อ๋อเหี้ยกระโดดไม่ออกอ่ะมึงไปไหนแล้วไอ้โตะมึงหาประตูว้าไปเจอ
กลัว ได้ได้ผมหาให้แหม
อาหายช็อตละ
แม่ครับประสบการณ์ผมโชคโชนนะฮะผ่านมาเยอะ
กูไม่โดดแม่งไอ้สัตว์มึงพากูไปที่ไหนเนี่ยเดี๋ยว
ผมหาทางออกเหมือนกันนะดูสิ
เฮ้ยอะไรเนี่ย shop shop เสือกยังไม่ทำอีก แค่
เหมือนเหมือนเซิร์ฟเพิ่งสร้างอ่ะ
shop วะ อ๋อไอ้เหี้ยแม่งซื้อของไอ้สัตว์
วิ่งวิ่ง
นี่นี่ไงกูเจอแล้ว
นะไหนทับทีพีอย่างเดียวครับ จี บี เค ไปหาทิว สิบสอง ดับเบิลยู เอ
มา
ฮะนี่นะประตูวับ
ไม่ใช่ประตูวาร์ปกูกูวิ่งออกมาเอง
เดี๋ยวนะ พิมพ์พิมพ์เนี่ย
โอ๊ย
สู้สู้สู้
มึงมาช่วยกูหน่อยดิไอ้สัตว์มึงจะนูอยู่แล้วแหละ
ผมเป็นกำลังใจให้ ผมเป็นกำลังใจให้
กูจะตายอยู่แล้วแหละ
คิดข้อคิดข้อเออโอ้
โอ๊ย
ใครตุ๋ย
กูตุ๋ย โอ๊ย
เอ้ยทีเดียวตายเลย
ทำไมมึงตีกูทีเดียวตายวะ
เอ้ยอย่างโหด ดาบ damage เท่าไหร่วะ ห้าเองนะ
มึงตีทีเดียวตายเลยเอ้ยแล้วใครเนี่ยมันมายืนเรียงกันอยู่ตรงเนี้ย
เป็นเหมือนกับแอดมินเซิร์ฟมั้ง
โอ้แอดมินแม่งเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เอาเอาเอาแร่
เอาเหี้ยกูวิ่งเลย
เอาแร่ไปแลกเพชรได้นะเซิร์ฟนะ
นี่แหละไม่ได้เล่นนานก็เป็นอย่างนี้แหละ
นะโอ้สู้คนเล่นประจำผมไม่ได้
ไอ้เหี้ยใครวะเฮ้ยซอมบี้ตัวจิ๋วไอ้เหี้ย
เอื้อ
มันวิ่งเร็วเลยวะ โอเคเอาเสียงตายแม่งโคตรแอดเบลเลยสัส อะไรเนี่ย
รับด้วย
อ๋อกูรู้แล้ว เอ๊ะทำไมหน้าเซิร์ฟมันดูเละๆวะ
ใช่ใช่
โอเคไปหาตัดไม้ตามกูมาดิ
รับผมก่อนดิ อ่า thank you ครับ โอ้โหถ้ามันจะเยอะขนาดนี้โอ้ซอมบี้ถือดาบด้วย โอ้โห โอ้ยไปครับ
กูรู้แล้วทำไมตรงนี้ถึง ตัดไม้ไม่ได้สัตว์
ฮะทำไมหรือ
ไอ้เหี้ยมันมันอยู่ในอาณาจักรของไอ้เหี้ยเนี่ย
อาณาจักร
ไอ้ตัดได้ละโอเคไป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 ตัดไม้ทำลายป่า
อ้าวขโมยให้หมดขโมยให้หมดอย่าให้เหลือ
อ่า แล้วเราจะสร้างบ้านยังไง
ก็ตอนแรกก็หาของเก็บตังค์ซื้อโพลอย่างเดียว
อุ้ย
เฮ้ยใครวางระเบิด
เราจะสร้างบ้านไงตัว
ก็เอาบ้านใต้ดินก่อนไหมล่ะหรือว่าเก็บตังค์ซื้อโพลเลย
โพมันเท่าไหร่ล่ะ
ผมยังไม่รู้เลยยังไม่เห็น shop เลย ถ้าเกิดนะถ้าเล่น หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะผมพาเกียนเซิร์ฟไปดูเลยมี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 อุปกรณ์ที่แบบ นะเกียนโคตรคงจะรู้นะพี่ทิว มีมี mod มี mod ไฟมีอะไรอะ อะไรวะแล้วก็ เอ็กเอ็กเรย์อ่ะอืมสองอันเนี้ย
กูไม่ได้ยินไมค์มึงช็อต
ช็อปเหรอแม่งอยู่ห่างปากเฉย
ไม่ช็อตธรรมดากูแหลกด้วยตอนเนี้ยเฮ้ยแอปเปิลไอ้เชี่ยโลกด shift อีกแล้วเวลากูวิ่ง
แหมวิ่งไปเก็บไม่ทัน
ไหนเชื่อไหมว่าแอดมินมันมันมาปลูกเนี่ย
ปลูกอะไรหรือ
ไอ้พวกต้นไม้อ่ะ
เราก็ขโมยไปเลยไงกลัวอะไรล่ะ
เฮ้ยดูดิดิไหน
ไหนไหน
เอาเออไม่ใช่โตะกูลืมชื่อเลยสัตว์
โอ้โหเออไม่ได้คุยผมนานนี่ลืมมันเลย ไหนใครเรียกผมไหน
ไม่ได้ เอ้ยมาทางนี้ดิ
ไม่หรือโอ้โห
นี่แหละมึงดูฝั่งนู้นดิ
เฮ้ยทีวียักษ์
ไปไปดูกันไปปล้นไปปล้น
มันเป็นไม้ไม่ใช่เหรอ
เอาซีโฟไปถล่ม
เออใครยิงวะโอ้ skeleton
ปิดเกมละ
ซี โฟ ซี โฟ ไม่มี ไอทิวมีดินปืนอยู่เอาดินปืนไปครับเร็ว
โอ้โหอันนั้นมัน
โอ้
ที เอ็น ที เลยนะเว้ย
โหถ้าแม่งจะมืดขนาดนี้แล้วก็นะ
แล้วใครมันมาสร้างบ้านลอยฟ้าตรงนี้วะ
โอ้ ยแม่งแม่งแม่ง โอ้ยมองไม่เห็นเฮ้ยเจ็บเจ็บหลบก่อนโอ้ ใครยิงกู โอ๊ยกองกำลังไม่ทราบฝ่าย อืม เอ้ยในตัวเจ็ดบาท
เฮ้ยใครยิงกู
คน
เอาเหี้ยตกน้ำ
ไม่ใช่คนแน่
ตายของตกไหมเนี่ย
อ๋อผมก็ไม่รู้ ผมเพิ่งเข้ามาเล่น โอ้
ไหนไหนเออโตมาหาพี่ดิ
ชุดทองมา ไอ้รู้สึกจะตายไม่ตกนะตายไม่ตกตายไม่ตก
แล้วใครทีพีมาหากูเนี่ย วี ไอ พี ซะด้วย ใครเนี่ย
ไม่ใช่ผมอะ มาเซิร์ฟนี้
ฮะ
ใครจะไม่รู้อะไม่ใช่พวกเราอะ จี พี บาตีตูตบคว่ำนะเอ้า ไปที่ไปลงมัดเอ็กเลดิ เออ เออแล้วคุณจะเงียบไหมครับผม เฮ้ย อ่ะ เงียบเฉย นะเอาทิ้งผมคนเดียว
นี่คือการปล้นของชนิดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเอามา
เดี๋ยวเอามาให้
อืม
เย็ด
เออเกิดอะไรขึ้นนะ
มันจะเอาของไหมพี่เดี๋ยวขุดหินก่อน
เฮ้ยเจอโค
โอ้ผู้ใจบุญนะครับในเซิร์ฟ
จริงหรือเปล่ามันจะเอามาให้จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเป็นไง
โอ้ โอ้ไปก็ได้ไปก็ได้ เออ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 ผ่าน เก็บไป อืม
เฮ้ยไหนอยู่ไหนเออไม่ใช่โตกูลืมชื่อมึงเลยเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตัดต่อคลิปแป๊บนึงนะครับ
ตัดต่อฮะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันเด้งขึ้นมาหน้าจอพี่
เออ อืมโอ้โอ้ โอ้โอ้ยใครยิง ยิงกู
โอ้ย โอเคนะครับเราก็มากันต่อนะครับ
เออ มืดก็มืดโอ้ย
โตโตที่พี่มาหาพี่
เอาผมขอตัดคลิปสักครู่